นี่คือบุคคลที่ตัวใหญ่ที่สุดที่คุณไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ตั้งแต่นักงัดข้อที่มีแขนใหญ่เหมือนกับป๊อปอาย ไปจนถึงชายที่มีน้ำหนักมากกว่า หกร้อย กิโลกรัม แต่ละคนนั้นจะสูงและใหญ่ขนาดไหน กดไลค์แล้วไปดูกัน รอนนี่ โคแมน รอนนี่ โคแมนนั้นเป็นบุคคลสำคัญในโลกของการเพาะกาย และยังเคยถูกยกย่องว่าเป็นนักเพาะกายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล เขาเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ มีความสูงที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร และมีน้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบหก กิโลกรัม ร่างกายของเขานั้นถูกยกให้เป็นตัวอย่างของคนที่มีทั้งความพยายาม และก็ศักยภาพทางพันธุกรรม เส้นทางสู่โลกแห่งการเพาะกายของเขานั้นเริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และในการแข่งขันครั้งแรกนั้นเขาก็ได้เป็นผู้ชนะและชัยชนะครั้งแรกนี้ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาครอบครองวงการนี้ไปอีกหลายปี ความสำเร็จที่โดดเด่นที่สุดของโคแมนนั้นก็คือการคว้าตำแหน่งแชมป์มิสเตอร์โอลิมเปียกว่า แปด สมัย แต่ถึงแม้ว่าเขาจะมีชื่อเสียงมากขนาดไหน แต่ขณะเดียวกันมันก็แลกมาด้วยราคาที่เขาจะต้องจ่ายไปตลอดชีวิต โดยการฝึกฝนอย่างหนักและเข้มงวดนั้นส่งผลให้ร่างกายของเขานั้นได้รับผลกระทบอย่างร้ายแรง โดยการยกน้ำหนักสุดโหดอย่างต่อเนื่องนั้นมันนำไปสู่อาการหมอนรองกระดูกเคลื่อน ทำให้เขาต้องเข้าผ่าตัดหลายครั้ง นอกจากนี้เขายังได้รับบาดเจ็บที่หลังไหล่และสะโพกอีกด้วย เขาเคยบอกว่าเมื่อปี สองพันยี่สิบ นั้นตนอาจจะเดินไม่ได้อีกแล้ว เนื่องจากร่างกายบาดเจ็บมากเกินไป ซึ่งในปัจจุบันตอนนี้เขาก็มีอายุ ห้าสิบเก้า ปี เขาถือเป็นตำนานของนักเพาะกายที่เคยมีรูปร่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก และถ้าหากถามว่ามันคุ้มไหมกับอาการบาดเจ็บนี้ ก็คงมีแต่ตัวเขาเองเท่านั้นที่ตอบคำถามนี้ได้ จางจุนไฉ จางจุนไฉนั้นคือชายที่เกิดในประเทศจีน และก็มีความสูงที่มากถึง สองร้อยสี่สิบสอง เซนติเมตรกันเลยทีเดียว ซึ่งนั่นก็ทำให้เขานั้นเป็นหนึ่งในคนที่สูงที่สุดในโลก และความสูงอันโดดเด่นนี้ก็ทำให้เขาได้รับความสนใจอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองจีน ถึงแม้การใช้ชีวิตด้วยความสูงระดับนี้จะยากลำบาก แต่เขาก็ยังคอยให้ความช่วยเหลือกับบุคคลที่มีลักษณะความสูงที่ผิดปกติแบบเดียวกับเขาความสูงของจางจุนไฉนั้นเริ่มเป็นที่สังเกตได้ตั้งแต่ตอนที่เขายังอายุน้อย ทำให้เขาต้องเติบโตมาอย่างยากลำบาก อย่างเช่นการหาเสื้อผ้าที่มีขนาดเหมาะสม และการโดยสารบนรถต่างๆที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้คนความสูงปกติเท่านั้น แต่ถึงแม้จะมีอุปสรรคเหล่านี้ จางก็ยอมรับความสูงของเขา และก็มองโลกในแง่บวก เขาและเพื่อนคนยักษ์ในจีนนั้นมักจะให้การสนับสนุนซึ่งกันและกัน นอกจากนี้เขายังมักไปปรากฏตัวในสถานที่สาธารณะเพื่อให้คนทั่วไปนั้นได้รับรู้เกี่ยวกับปัญหาที่พวกเขาต้องเผชิญ และก็ยอมรับและเข้าใจในสิ่งที่พวกเขาเป็นนั่นเอง แขนที่ใหญ่ที่สุดในโลก นี่คือชายผู้ได้ชื่อว่าเป็นป๊อปอายในชีวิตจริง นี่คือเจฟเดฟ เขาเกิดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ที่รัฐมินนิโซตาประเทศสหรัฐอเมริกา เขามีนิ้วใหญ่ผิดปกติตั้งแต่เกิด ซึ่งแพทย์เองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไร แต่ก็ยืนยันว่าไม่มีความผิดพลาดทางการแพทย์อย่างแน่นอน และเมื่อเขาโตขึ้นรอบแขนของเขาวัดได้ประมาณ สิบเก้า นิ้ว และเพราะความพิเศษนี้ทำให้เขาประสบความสำเร็จในการแข่งขันงัดข้อในช่วงปลายยุค เจ็ดสิบ สมัยที่เขานั้นยังเป็นวัยรุ่นอยู่ เจฟนั้นไม่ได้ใช้เทคนิคพิเศษใดๆเลยในการแข่งขันแต่ละครั้ง และก็ไม่ได้ออกกำลังกายหรือทำการฝึกกล้ามเนื้อแขนเหมือนกับคนอื่น เพราะว่าแขนของเขานั้นมีความแข็งแรงและก็ทรงพลังอย่างเป็นธรรมชาติตั้งแต่เกิด จึงทำให้เขาไม่ต้องฝึกฝนและก็พร้อมจะลงแข่งได้เสมอ นับเป็นเวลาหลายปีที่ภาพแขนของเจฟถูกแชร์ในโลกออนไลน์ แต่ก็ยังไม่มีใครสามารถอธิบายได้ถึงความผิดปกติของเขามาจนถึงทุกวันนี้ อย่างไรก็ตาม หลายคนก็ต่างพากันชื่นชมเจฟที่รู้จักนำพรสวรรค์ที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดมาใช้ให้เป็นประโยชน์ จนทำให้เขากลายเป็นผู้มีชื่อเสียงในฐานะนักงัดข้อแขนโตทรงพลัง อังเดรเดอะไจแอนท์ ในตอนที่อายุได้ สิบสอง ขวบนั้น อังเดรมีข้ออ้างอันยอดเยี่ยมที่ทำให้เขาไม่ต้องไปโรงเรียน นั่นก็คือเขาไม่สามารถนั่งรถบัสของโรงเรียนได้ ซึ่งนี่ก็คือจุดเริ่มต้นตำนานของอังเดรเดอะไจแอนท์ เป็นเวลากว่า สิบห้า ปีเลย ที่อังเดรนั้นไม่เคยแพ้ในศึกมวยปล้ำแม้แต่ครั้งเดียว เขามีส่วนสูงอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสี่ เซนติเมตร และหนักถึง สองร้อยห้าสิบห้า กิโลกรัม ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้เขาไม่สามารถนั่งรถบัสได้ อีกทั้งเขายังเคยไปออกรายการทีวี และก็ภาพยนตร์อีกมากมาย เลข สี่สิบสอง ถือเป็นหนึ่งในความสามารถของอังเดร มันไม่ใช่จำนวนแฟนสาวของเขา แต่มันเป็นจำนวนลิตรของเบียร์ที่อังเดรนั้นสามารถดื่มได้ในคืนเดียว และด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้เขาถูกเรียกว่าสิ่งมหัศจรรย์อันดับที่ แปด ของโลก และในช่วงปลายเดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม อังเดรก็ได้เสียชีวิตลงจากอาการหัวใจวาย ระหว่างที่เขานั้นกำลังหลับอยู่ภายในห้องพักของโรงแรมแห่งหนึ่ง นั่นคือการปิดตำนานสิ่งมหัศจรรย์ลำดับที่ แปด ไปอย่างถาวร ในวัยเพียง สี่สิบหก ปี จากการเสียชีวิตของอังเดร ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี จึงได้บรรจุชื่อของอังเดรเข้าสู่หอแห่งเกียรติยศ และหลังจากนั้นเป็นต้นมาการบรรจุชื่อและการเชิญนักมวยปล้ำเข้าสู่หอแห่งเกียรติยศนี้ก็ถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่ทาง ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี จะจัดขึ้นก่อนหน้าศึกเวสเซิลมาเนียเพื่อเป็นการยกย่องและแสดงความเคารพต่อนักมวยปล้ำที่ทุ่มเทให้กับการปล้ำจนประสบความสำเร็จทั้งในสังเวียนและก็ในชีวิตจริง เดนิส เพลนคอฟ เดนิสเป็นบุคคลสำคัญในโลกแห่งการงัดข้อ อันเนื่องมาจากโครงสร้างร่างกายของเขาที่ดูน่าเกรงขามแทบจะที่สุดในโลก เขาเกิดในยูเครนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง และเริ่มต้นเดินทางเข้าสู่เส้นทางการแข่งขันงัดข้อในวัย ยี่สิบ ต้นๆ เขามีความสูงกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตร และก็หนักกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลกรัม กล้ามแขนของเขานั้นมีเส้นรอบวงมากกว่า ห้าสิบ เซนติเมตร แถมยังมีขนาดมือที่ใหญ่กว่าคนทั่วไปแบบเห็นได้ชัด นั่นจึงทำให้เขามีความได้เปรียบอย่างมากในการแข่งขันงัดข้อ ด้วยชัยชนะหลายต่อหลายครั้งทำให้เขามีชื่อเสียงที่โด่งดังมากยิ่งขึ้น ในฐานะนักงัดข้อที่แข็งแกร่ง และก็มีทักษะมากที่สุดในโลกคนหนึ่ง ซึ่งพอได้เห็นขนาดแขนของเขาแล้ว ไหนบอกผมหน่อยสิครับว่ามีใครอยากจะลองงัดข้อกับเขาคนนี้ดูบ้าง จอห์น โรเวอร์ มินอก สถิติในกินเนสบุ๊กนั้นมักจะมีการทำลายมาเรื่อยๆ แต่ก็มีสถิติหนึ่งที่ไม่เคยถูกทำลายมาเป็นเวลานานกว่า สี่สิบ ปี ซึ่งจอห์น โบรเวอร์ มินอกนั้นก็ถือเป็นชายชาวอเมริกันที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นชายที่มีน้ำหนักมากที่สุดในโลก โดยเขามีน้ำหนักที่มากถึง หกร้อยสามสิบห้า กิโลกรัมเลยทีเดียวย้อนกลับไปในช่วงวัยรุ่นนั้น พ่อแม่ของเขาก็รู้ได้เลยว่าลูกชายของตนจะต้องมีรูปร่างที่อ้วนใหญ่เป็นแน่ โดยในขณะที่เขาอายุได้ สิบสอง ปี เขาก็มีน้ำหนักที่มากถึง หนึ่งร้อยสามสิบสาม กิโลกรัมแล้ว ซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าหนักกว่าลูกช้างที่เพิ่งคลอดออกมาซะอีก สิบ ปีต่อมานั้นน้ำหนักของเขาก็ขึ้นมาอีก สี่สิบห้า กิโลกรัม และก็มีส่วนสูงกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร และเมื่ออายุครบ ยี่สิบห้า ปี เขาก็หนักเกือบ สามร้อยยี่สิบ กิโลกรัมแล้วด้วยน้ำหนักที่มากมายมหาศาลขนาดนี้ สุขภาพของมิน็อกก็เริ่มทรุดโทรม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด มิน็อกก็มีภาวะหัวใจล้มเหลว และก็ต้องเข้าโรงพยาบาล การขนย้ายเขานั้นต้องใช้คนกว่า สิบสาม คนในการช่วยกันย้าย และช่วงที่อยู่ในโรงพยาบาล แพทย์คาดการณ์กันว่าเขาอาจจะมีน้ำหนักที่พุ่งไปถึง หกร้อยสามสิบห้า กิโลกรัม และที่ต้องคาดการณ์นั้นก็เพราะว่าพวกเขาไม่สามารถชั่งน้ำหนักของมิน็อกได้ เนื่องจากรูปร่างที่ใหญ่โตทำให้มิน็อกนั้นไม่สามารถขึ้นตาชั่งได้นั่นเองโรเบิร์ต แวตโล นี่คือชายที่สูงที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ เขาเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ที่รัฐอิลลินอยส์ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งตั้งแต่นั้นมาก็ยังไม่มีใครสามารถล้มความสูงของเขาได้ โดยความสูงของเขานั้นอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร และมีน้ำหนักมากถึง สองร้อยยี่สิบสอง กิโลกรัม แถมยังเป็นมนุษย์ที่มีมือและเท้าที่ยาวที่สุด เขานั้นมีมือที่ยาวมากกว่า สามสิบ เซนติเมตร และเท้าที่ยาวเกือบ ห้าสิบ เซนติเมตรเลย ซึ่งการที่เขาสูงได้ขนาดนี้ก็เป็นเพราะความผิดปกติของต่อมใต้สมองของเขาเอง ย้อนกลับไปในตอนที่เขายังเด็ก การเติบโตของเขานั้นก็ไวผิดปกติ เขาสูงกว่าพ่อของเขาที่สูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ตั้งแต่อายุเพียงแค่ แปด ขวบเท่านั้น แต่ถึงแม้ว่าจะสูงใหญ่ขนาดไหน ด้วยท่าทางที่อ่อนโยนของเขา เขาจึงเป็นที่ชื่นชอบของเพื่อนๆ และเมื่อเขาเติบโตอย่างต่อเนื่องนั้น ทั่วทั้งประเทศก็ให้ความสนใจกับเขา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก เมื่ออายุได้ สิบแปด ปี เขาได้เข้าร่วมคณะละครสัตว์แห่งหนึ่ง ซึ่งทำให้เขาได้ไปเที่ยวทั่วทั้งในสหรัฐอเมริกาและก็ในแคนาดาอีกด้วย เขาโด่งดังจนกลายเป็นสปอนเซอร์ของบริษัทรองเท้าแห่งหนึ่ง ซึ่งได้ผลิตรองเท้าที่มีไซส์ใหญ่พิเศษสำหรับเขา โชคไม่ดีที่รูปร่างสูงใหญ่ของเขานั้น ก็ยังนำมาซึ่งปัญหาสุขภาพมากมายที่เขาต้องเผชิญ เขาต้องทนทุกข์กับอาการขาอ่อนแรงที่ทำให้เขาต้องใส่เฝือก แล้วก็ใช้ไม้เท้าในการเดินไปไหนมาไหน นอกจากนี้ขนาดตัวที่ใหญ่โตของเขายังทำให้หัวใจของเขานั้นทำงานหนัก เพราะต้องพยายามสูบฉีดเลือดไปให้ทั่วทั้งร่างกายขนาดมหึมาของเขานั่นเอง และในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ โดยวัยเพียง ยี่สิบสอง ปี เขาก็ได้เสียชีวิตลง เนื่องจากการติดเชื้อในกระแสเลือดอย่างรุนแรง ซึ่งถือว่าเสียชีวิตตั้งแต่อายุยังน้อย แต่เขาก็ได้ทิ้งสถิติของการเป็นคนที่สูงที่สุดในโลกที่ยังไม่มีใครล้มได้นั่นเอง ขาที่ยาวที่สุด นี่คือแมสซี่คาริน สาวชาวอเมริกันที่มีขายาวที่สุดในโลก โดยเธอนั้นมีความสูงตั้งแต่หัวจรดเท้ารวมทั้งสิ้น สองร้อยแปดจุดสองแปด เซนติเมตร แต่ที่สำคัญก็คือแมสซี่มีช่วงขาที่ยาวถึง หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดหกสอง เซนติเมตร เธอนั้นเกิดมาในครอบครัวที่ตัวค่อนข้างสูง โดยพ่อของเธอสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตร ส่วนแม่เป็นคนเดียวในบ้านที่ตัวเล็กที่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร และยังมีน้องชายที่สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบจุดห้า เซนติเมตร เธอนั้นเริ่มสังเกตว่าขาของเธอนั้นยาวกว่าเพื่อนๆ รวมไปถึงยาวกว่าคนทั่วไป แน่นอนครับว่าหญิงสาวคนนี้ได้สร้างประวัติศาสตร์ และกลายเป็นคนที่มีขายาวที่สุดในโลก แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็บอกว่าการใช้ชีวิตประจำวันนั้นไม่ง่ายเลย จะเข้าออกรถก็ลำบาก การหาเสื้อผ้าที่สวมใส่แล้วสวยพอดีนั้นก็ยากซะเหลือเกิน ซุลตานโคเซน เขาคนนี้คือคนที่สูงที่สุดในโลกที่ยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งถูกบันทึกสถิติโดยกินเนสบุ๊ก เขาเกิดในประเทศตุรกี และมีขนาดตัวมาตรฐานเฉกเช่นเดียวกับเด็กคนอื่นๆ แต่เมื่อเขาอายุได้สิบขวบ เนื้องอกในต่อมใต้สมองก็ได้สร้างความผิดปกติให้กับการเจริญเติบโตของเขา ด้วยเหตุนี้เองทำให้ตัวของเขานั้นสูงขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งในปี สองพันสิบ เขาก็ได้เข้ารับการผ่าตัดเนื้องอกที่ต่อมใต้สมอง ซึ่งทำให้การเจริญเติบโตของเขานั้นหยุดลง ด้วยความสูงถึง สองร้อยห้าสิบสอง เซนติเมตร ด้วยความสูงขนาดนี้ทำให้เขาใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก การจะหาเสื้อผ้าและรองเท้าที่พอดีนั้นก็เป็นเรื่องที่ยากมากๆ แถมเขายังประสบปัญหาในการหางานที่เหมาะสมอีก แต่ด้วยชื่อเสียงของชายที่สูงที่สุดในโลกนั้น เขาก็ได้ไปออกงานมากมายทั่วทั้งโลก รวมทั้งไปโชว์ตัวในรายการทีวี และในปี สอง พันสิบสาม เขาก็ได้แต่งงานกับภรรยาของเขาที่มีความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร และด้วยเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจนี้ก็ทำให้เขาเป็นที่รักของคนทั่วทั้งโลก เหยาหมิง หลายคนคงจะรู้จักนักบาสสัญชาติจีนที่ไปโลดแล่นอยู่ในลีกระดับท็อปอย่าง เอ็น บี เอ ในปี สองพันสอง และกลายเป็นที่จับตามองจากทั่วโลกด้วยเชื้อชาติและส่วนสูงที่มากถึง เจ็ดฟุตหกนิ้ว หรือราวๆ สองร้อยยี่สิบเก้า เซนติเมตร ถือเป็นผู้เล่นที่ตัวสูงมากที่สุดอันดับ ห้า ในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ แต่ความสูงที่มากเกินปกติของเหยาหมิงนั้นไม่ได้มาด้วยความบังเอิญ แต่เป็นความตั้งใจของรัฐบาลจีนที่ได้รวมความสุดยอดของสองนักกีฬา รัฐบาลจีนในขณะนั้นได้สร้างเหยาหมิงด้วยการผสมยีนฝั่งพ่อและฝั่งแม่ของเขาให้ออกมาเป็นตามที่รัฐต้องการ คุณพ่อของเหยาหมิงนั้นมีความสูงที่ สอง เมตรนิดๆ และเขาก็ถูกรัฐบาลส่งให้ไปเล่นบาสเกตบอล และก็ได้เจอกับคุณแม่ที่มีความสูงที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร ซึ่งเธอเป็นนักบาสเช่นเดียวกัน เมื่อรัฐบาลจีนเห็นความเป็นไปได้ที่จะนำสองคนที่มีความโดดเด่นมาสร้างยอดมนุษย์ พวกเขาจึงจับคุณพ่อและคุณแม่ของเหยาหมิงมาคลุมถุงชน เหยาหมิงนั้นเกิดมาพร้อมกับความสูงที่ถูกถ่ายทอดมาจากพ่อแม่ ตอนเขาอายุได้แค่ แปด ขวบก็มีความสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรแล้ว และหนึ่งปีถัดมาก็ถูกรัฐบาลจับไปฝึกเล่นบาส ที่น่าเศร้าก็คือเหยาหมิงไม่มีสิทธิ์เลือกเส้นทางชีวิตของตัวเองในวัยนั้น ชีวิตเขามีแต่บาสเกตบอล และในที่สุดเหยาหมิงก็โกอินเตอร์ได้ไปเล่นอยู่ที่ เอ็น บี เอ แถมภายหลังยังถูกบรรจุเข้าสู่หอแห่งเกียรติยศประจำการแข่งขัน เอ็น บี เอ อีกด้วย อุลัมบายัน บายัมบาจาฟ นี่คือนักซูโม่จากมองโกเลีย เขามีความสูงเกือบ สอง เมตร และหนักประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด กิโลกรัม ด้วยความสูงขนาดนี้ทำให้เขามีชื่อเสียงในวงการซูโม่ เขานั้นเริ่มต้นเล่นซูโม่ตั้งแต่ยังเด็ก และด้วยการฝึกฝนอย่างหนักหน่วงทำให้เขาสามารถคว้าแชมป์โลกได้ในปี สองพันหก และก็ปี สองพันเจ็ด นอกเหนือจากความสำเร็จด้านซูโม่ของเขาแล้ว ร่างกายอันใหญ่โตของเขายังดึงดูดความสนใจของวงการบันเทิงอีกด้วย เขาได้ไปปรากฏตัวในภาพยนตร์อย่างโอเชียน สิบสาม นอกจากนี้เขายังได้เข้าร่วมในรายการทีวีหลายรายการ ทำให้เส้นทางชีวิตของเขานั้นไม่ใช่แค่เกี่ยวกับกีฬาเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวกับการใช้ร่างกายอันโดดเด่นของเขา เพื่อสร้างความบันเทิงและแรงบันดาลใจให้กับผู้ชม ให้เห็นถึงความเป็นไปได้ที่จะมาพร้อมกับความทุ่มเทนั่นเองและทั้งหมดนี้ก็คือคนที่ตัวใหญ่ที่สุดที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต ซึ่งถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ